Don't touch my.
ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BJM Channel นะครับหรือทุกคนเรียกว่า BoonGamer Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Seed หมู่บ้าน NPC ครับ แบบทะเลทรายนะครับ ก็หายากอยู่พอสมควร ไม่ใช่พอสมควรหรอกหายากมากเลยนะครับสำหรับนะครับ PE นะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูชื่อ seed ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับชื่อ seed นะครับ ก็อย่าให้ผิดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ มาทำตามเลยนะครับ ให้พิมพ์ตามเลยนะครับ140นะครับ แล้วก็498แล้วก็9502นะครับ นี่ครับ1404989502นะครับ เดี๋ยวเรา Creative World เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นทะเลทรายอย่างนี้นะครับ นี่นะก็คือหมู่บ้าน NPC ครับแบบทะเลทรายนะครับ ไม่มีให้เราดูในทุกวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่หายากมากนะครับ กว่าจะไปหาเจอนะครับ ก็ต้องCreative World ไม่รู้กี่ครั้ง นะครับ ก็หาเป็นอะไรที่หายากมากนะครับ หายากมากเลยบอกตรงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านที่ให้โบนัสก่อนนะครับ ก็คือบ้านนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่ามีของอะไรบ้าง โอ้ มีมรกต2ขนมปัง4แล้วก็มีที่ขี่หมู1นะครับมีแอปเปิลเท่าไหร่2มั้งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอะไรวะ น่าจะหิน obsidian 3หรือ4ไม่รู้นะครับ มันบังกันมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ก็หมู่บ้าน NPC นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ อยู่ในทะเลทรายเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเอามาแชร์กันนะครับ ก็ <laughs> มีไฟไหม้ด้วยนะครับ ก็ให้มาดับไฟตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ติดแม่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไฟไหม้หมู่บ้าน ครับ ก็ใครที่ชอบมากๆนะครับ ก็อย่าลืมแชร์นะครับ ก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ